ตลกสิ้นดีแม่แตงโมประกาศเป็นศัตรูอัจฉริยะถูกกล่าวหามั่วๆติดการพนันซึ่งล่าสุดแม่แตงโมได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ช่อง 3 ว่าเรื่องบ่อนแม่ก็ไม่รู้จักว่ามันอยู่ตรงไหนเล่นการพนันก็ไม่เป็นจะบ้าแล้วเอาแม่ไปว่าเนี่ยถ้าคุณดีกับแม่แม่จะไม่โกรธเลยแม่จะให้อภัยด้วยซ้ำไปแต่นี่อยู่ๆมาฟ้องเลยเพราะอะไรเพราะคุณไม่มีหลักฐานใช่ไหมคุณแก้เกี้ยวใช่ไหมมันตลกตลกทุกเรื่องที่เขาฟ้องมันตลกสิ้นดีถามว่ากังวลไหมที่เขาร่างฟ้องเป็น10คดีอีก100คดีเลยก็ได้เอามาสัก100ถึง200เลยก็ได้ว่ามาเลยไม่กังวลหรอกแม่มีทีมทนายแม่ยอมเปิดตัวเป็นศัตรูกับเขาแล้วนะจริงๆมีคนห้ามเยอะแต่แม่ทนไม่ได้ไงเขาประกาศเป็นศัตรูกับแม่ก่อนแล้วจะให้เรานั่งโง่อยู่ทำไมเราก็เป็นนักสู้นะลูกทหารมันไม่ใช่ความจริงไงคะพอมันหลายครั้งมันบ่อยๆเราก็โกรธเราจะนั่งนิ่งเป็นหินเป็นปูนไม่ได้แล้วขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณค่ะ